สวัสดี พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดครับสบายดีบ่ ครับก็ดีใจนะครับที่ได้มาพบปะกับพี่น้อง เป็นครั้งที่สามในชีวิตนะครับ ครับดีใจครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณสำหรับการต้อนรับที่อบอุ่น ตั้งแต่เมื่อเช้านี้นะครับ <coughs> จังหวัดร้อยเอ็ดหรือเมืองหรือเมืองสาเกตนครนะครับที่เรารู้กันอยู่ เป็นเมืองที่มีศักยภาพสูง เป็นเมืองที่เราต้องพึ่งการเกษตรกรรมค่อนข้างจะเยอะ นะครับ เป็นแหล่งผลิตข้าวหอมมะลิชั้นดีที่สุดในในโลก นะครับ ได้รับเครื่องหมาย จี ไอ นะครับเป็นที่ต้องการของตลาด รัฐบาลมีหน้าที่สนับสนุน เรื่องของสายพันธุ์ข้าว ให้ดีนะครับเรื่องของการที่เปิดตลาดใหม่ๆเพื่อให้พี่น้อง ได้มีการไปขายข้าวให้ได้ราคาที่แพงขึ้นนะครับ เรื่องของ ผลประโยชน์ที่พี่น้องจะได้ไม่ว่าจะเป็น ปุ๋ยยาฆ่าแมลงที่ราคาถูกลง นะครับเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องให้การสนับสนุนครับเรื่องของพันธุ์ข้าวก็ก็เช่นกันครับ จะปลูกข้าวไม่ได้ถ้าไม่มีการชลประทาน นะครับวันนี้ได้มาดูแล้วเรื่องของ ปัญหาของ คลองส่งน้ำต่างๆที่มีการตื้นเขิน นะครับต้องมีการทำบ่อบำบัดนะครับเพื่อให้เป็นแหล่งน้ำที่สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ เครือข่ายชลประทานทั้งหมดถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุดที่ เป็นเสมือนเส้นเลือดของพ่อแม่พี่น้องที่นี่ทุกคนนะครับนะครับเรื่องนี้รัฐบาลตระหนักดี วันนี้เราก็มากันพร้อมนะครับทั้งสสนะครับทั้งท่านปลัดกระทรวงทรัพยากรเองก็มาช่วยความรู้ด้วยทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมก็มานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราบริหารจัดการเรื่องชลประทานได้
เขตสอง
เรื่องของการไม่ท่วมไม่แล้ง
ประชาชนจังหวัดร้อยเอ็ดสวทร้อยเอ็ดสวทศรีสะเกษสวท
ก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากสำหรับพี่น้องชาว ร้อยเอ็ดทุกคน
อะไรอีก
พี่น้องครับ
หมดแล้ว ในนามของกรมประชาสัมพันธ์
รัฐบาลเรามีการลงทุนมาเยอะ นะครับแต่ผมเรียนตรงๆเลยว่าไม่มีอะไรที่สำคัญไปกว่าเรื่องของการไม่ท่วมไม่แล้ง นะครับถ้าเกิดท่านมีน้ำใช้ตลอดนะครับแล้วก็หน้าหน้าฝน น้ำไม่ท่วมท่านก็สามารถ ปลูกพืชผลได้ เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเป็นเรื่องที่เราจะส่วนหนึ่งของการที่เราจะเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้อง สามเท่าตัวภายในเวลาสี่ปีที่เราเป็นรัฐบาลครับ เรื่องของการคมนาคมก็เป็นเรื่องสำคัญ เมื่อสัก สามสี่ ที่ที่แล้วผมเชื่อว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านสุริยะมากับท่านมณพรด้วยมาดูเรื่องเครือข่ายถนนเชื่อมโยงทั้งทางบก นะครับทางอากาศนะครับเพื่อให้พี่น้องสามารถเดินทางไปมาหาสู่ได้อย่างดี พร้อมถึงการขนส่งสินค้าต่างๆไปขายทั่วประเทศได้ด้วยความสะดวกสบายในราคาที่ถูกลงนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญและเราก็อยากให้มีการทำอย่างต่อเนื่อง เมื่อสองเดือนที่แล้วผมมาที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมาดูเรื่องของการที่เราใช้สามสิบบาทนะบัตรใบเดียวไปได้ทุกที่นะครับก็เป็นจังหวัดนำร่องสี่จังหวัดแล้วก็จะขยายไปทั่วประเทศ สามสิบบาทการยกระดับสามสิบบาทระบบสาสาธารณสุขทั้งประเทศถือว่าเป็นนโยบายสำคัญที่สุดของเรานะครับ เรามีความเห็นใจจริงๆว่าพี่น้องชาวอีสานเนี่ย มีอายุน้อยกว่า สามารถอยู่ได้ในอายุที่น้อยกว่าประชากรทั่วประเทศไทยนะครับแสดงว่าการสาธารณสุขยังไม่ดีพอเพราะฉะนั้นเราจะมีการพัฒนายกระดับ สามสิบบาทรักษาทุกโรครักษาได้ทุกที่ต่อไปอีกครับ
ฮัลโหลครับครับหัวหน้าครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่เราต้องใส่ใจให้เยอะเพราะว่าพี่น้องเองก็ ต้องเสียเวลาไปเข้าคิวนะครับไป ไปคอยเดินทางไปโรงพยาบาลต่างๆใช้เวลานานมาก ไปถึงแล้วเนี่ยบางที เราก็ต้องอธิบายให้ฟังประวัติว่าเราทำอะไรบ้างเป็นอะไรไปบ้างแต่การยกระดับสามสิบบาททุกโรคเนี่ย ท่านไม่จำเป็นต้องรู้จักหมอครับ แต่หมอจะรู้จักกับพี่น้องทุกคนในที่ที่ที่เดินทางไปหาเขาเขาจะรู้ประวัติการไม่สบายของทุกท่านมาทำให้การรักษาเข้าถึงจุดได้ดีกว่าที่เคยเป็นครับ เรื่องของหนี้นอกระบบ มีใครเป็นหนี้นอกระบบบ้างครับ เยอะนะครับ ดอกเบี้ยแพงไหมครับ ดอกเบี้ยถูกต้องตามกฎหมายไหมครับ นะครับอันนี้ก็เป็นนโยบายหลักของเราที่เราจะพยายาม ที่จะขจัดหนี้นอกระบบให้หมดสิ้นไป นะครับ ตัวเลขที่ออกมา ก็ยังไม่ดีพอนะครับเราเห็นเราตัวเลขแล้วว่ามีพี่น้องเข้ามามีการ เกลี้ยไก่เรื่องหนี้กันระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้ นะครับผมเชื่อนะครับว่าพวกท่านที่ยังไม่เข้ามาหา รัฐบาลเนี่ยที่ยังไม่เข้ามาคลินิกแก้ไขหนี้เนี่ย เพราะว่ากลัวอิทธิพลของเจ้าหนี้ใช่ไหมครับ ท่านไม่ต้องกลัวครับเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐครับ ที่ต้องปกป้องดูแลพวกท่าน เพราะว่าเขาเอาเปรียบเขามีการชาร์จดอกเบี้ยที่มันแพงเกินควร นะครับ ถ้าเกิดท่าน ทำงานแทบตาย ต้องมาใช้ดอกเบี้ย ไม่พอกินพอใช้ท่านมีแรงกำลังใจในการทำงานหรือเปล่าครับ ใช่ไหมครับถ้าไม่มีแรงทำงานทำใจ ตรงนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่ เพราะว่าเราเองเราก็ไม่รู้จะทำงานไปทำไม ก็หันไปพึ่งสิ่งที่ไม่ดี ก็คือปัญหาต่อไปก็คือปัญหายาเสพติด ถ้าท่านมีความไม่สบายใจท่านก็ไปพึ่งยาเสพติด ปัญหายาเสพติดเยอะไหมครับที่นี่ ลูกลูกหลานติดยาเยอะไหมครับ รัฐบาลนี้ก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ เราเอง เราจะกำจัดยาเสพติดให้หมดไปภายในเวลาสี่ปีนี้ครับ ลูกหลานของท่านที่เป็นผู้เสพต้องเป็นผู้ป่วยเป็นผู้ป่วยต้องรักษาให้หายรักษาให้หายเสร็จแล้วต้องจัดการให้เขามีอาชีพที่เหมาะสมฝึกงานให้ดีคืนเขาสู่อ้อมกอดของพี่น้องประชาชนทุกคนครับ เพราะท่านไม่ต้องห่วงครับรัฐบาลนี้จะให้ความดูแลท่านในทุกๆมิติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำมาหากินราคาพืชผลการคมนาคมระบบสาธารณสุขดูแลเรื่องยาเสพติดป้องกันเรื่องน้ำท่วมน้ำแล้ง ยืนยันครับรัฐบาลนี้ให้ความสำคัญครับเราพบกันอีกครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีของเรานะคะขอเสียงปรบมือดังๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับท่านเศรษฐาทวีสินท่านนายกรัฐมนตรีขวัญใจของพี่น้องชาวไทยของเราพร้อมด้วยคณะนะคะท่านกำลังพบปะกับพี่น้องประชาชนนะคะอย่างเป็นกันเองนะคะถือว่าเป็นบุญของพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดต่อไปนี้พี่น้องเราจะไม่เจ็บจะไม่จนนะคะอย่างที่ท่านบอกแล้วว่าในเรื่องของน้ำในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะการคมนาคมต่างๆทางท่านนายกรัฐมนตรีของเรานะคะก็ได้ให้คำมั่นสัญญาว่าทุกท่านจะมีชีวิตที่ดีขึ้นรวมถึงในเรื่องของยาเสพติดในเรื่องของหนี้นอกระบบและที่สำคัญในเรื่องของทางด้านสาธารณสุขสามสิบบาทรักษาทุกโรครักษาทุกที่นะคะเราไม่จำเป็นจะต้องรู้จักคุณหมอแต่คุณหมอจะรู้จักเรานะคะนี่คือท่านนายกรัฐมนตรีขวัญใจชาวไทย ขอเสียงปรบมือดังๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้ท่านกำลังเก็บภาพที่น่าประทับใจนะคะถือว่าพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ดของเราอิ่มอกอิ่มใจนะคะ คืนนี้เรานอนหลับฝันดีแน่นอนนะคะทุกท่านนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่เราได้มา มีโอกาสนะคะได้ร่วมต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีนะคะพี่น้องประชาชนเราที่นั่งฟังเมื่อสักครู่นี้เศรษฐกิจเราจะดีขึ้นนะคะสามเท่าตัวนะคะในส่วนของปัญหายาเสพติดที่พี่น้องประชาชนในบางพื้นที่เรายังเผชิญปัญหานี้อยู่นะคะทางรัฐบาลชุดนี้ท่านบอกว่าภายในเวลาสี่ปีที่ท่านได้ ให้ข้อมูลกับพี่น้องประชาชนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะพี่น้องเราจะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเศรษฐกิจ สังคมนะคะการคมนาคมในเรื่องของสุขภาพนะคะสามสิบบาทรักษาทุกโรคที่สำคัญรักษาได้ทุกที่นะคะนี่คือ สิ่งที่ทำให้เรามีความมั่นใจว่านอกจากเราจะกินดีอยู่ดี เรายังมีสุขภาพที่ดี และที่สำคัญคือสังคมที่ดีก็คือสังคมที่ปลอดจาก ยาเสพติดสิ่งเสพติดต่างๆนะคะ ซึ่งวันนี้เราอิ่มอกอิ่มใจนะคะ พี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ขอบพระคุณท่าน นายกรัฐมนตรีของเราท่านเศรษฐาทวีสินนะคะ พร้อมด้วยทางท่านคณะที่เดินทางติดตามมาในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นท่านมนพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ท่านจตุพรบุรุษพัฒน์นะคะปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมถึงท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนค่ะนะคะ ที่ได้มาให้กำลังใจพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ นอกจากนั้นวันนี้ทางท่านพ่อเมืองของเราท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดท่านทรงพลใจกริมนะคะ ท่านก็ได้มาดูแลความเรียบร้อยนะคะ มาให้กำลังใจพี่น้องประชาชนรอต้อนรับท่านรัฐมนตรีเป็นไปด้วยความ
ครับและนี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆครับในภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรี
เรียบร้อยนะคะ ซึ่งขณะนี้นะคะเป็นภาพที่น่าประทับใจนะคะทางพิธีกร
ในการลงพื้นที่ตรวจติดตามการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ครับแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งอย่างยั่งยืน
ยืนมองจากทางด้านข้างเวทีฝั่งนี้
ณจังหวัดร้อยเอ็ดและจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมหารือ
นะคะก็รู้สึกได้ถึงความ
แผนพัฒนาจังหวัดและพบปะประชาชนครับในจุดนี้
อิ่มอกอิ่มใจนะคะความปิติยินดีของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ด
เป็นจุดสุดท้ายที่ท่านนายกรัฐมนตรี
นะคะวันนี้เราเต็มไปด้วยรอยยิ้ม
จะเดินทางมาทำภารกิจในวันนี้ครับหลังจากนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปท่าอากาศยานร้อยเอ็ด
นะคะที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีของเรา
อำเภอธวัชบุรีครับก่อนออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานทหารสองกองบินหกดอนเมืองนะครับ
เก็บภาพด้วยความประทับใจ
โดยเครื่องบินบลสิบห้ากนะครับแล้วก็ไปเดินทางไปถึงท่าอากาศยานสองกองบินหก
นะคะ ขณะนี้เองทางพี่น้องประชาชนก็กำลัง
ดอนเมืองกรุงเทพในเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกา
ขออนุญาตบันทึกภาพกับท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ
สี่สิบห้านาทีครับผม บรรยากาศสดๆในตอนนี้ครับณ
ซึ่งถ้าท่านเสร็จภารกิจจาก
แหลมพยอม บึงโพนทองอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับจุดสุดท้ายของภารกิจท่านนายกรัฐมนตรีในวันนี้ครับ
แหลมพยอมแล้วท่านก็จะได้เดินทางกลับ นะคะโดย คณะนะคะผู้ติดตามของท่านนะคะ
ครับซึ่งในจุดสุดท้ายของที่ท่านนายกรัฐมนตรีเดินทางมาลงพื้นที่ในวันนี้นะครับ นายกรัฐมนตรีก็มีการพูดถึงหลาย
สำหรับวันนี้เองนะคะทุกภาคส่วนเลยนะคะที่เราได้
ๆประเด็นด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของการ แก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งครับ
ร่วมมือร่วมใจนะคะพลังของพี่น้องประชาชน
เพราะว่าท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่า จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นหนึ่งในจังหวัดที่
นะคะที่ได้ต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีของเรานะคะซึ่งท่านก็ได้เดินทางถึง
มีเป็นพื้นที่การผลิตข้าวหอมมะลิที่ดีที่สุดในโลกครับ
อย่างเมื่อช่วงเช้า
อ่า
แต่ถ้ามีปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งมาแล้วก็คงจะปลูกข้าวไม่ได้
ที่ผ่านมานะคะและท่านก็ได้ไปรับทราบปัญหาของพี่น้อง
อืม
ดังนั้นเราต้องรีบเร่งแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งครับ
พี่น้องประชาชน ทางจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็มาที่จังหวัดร้อยเอ็ดของเรา
ครับผมแล้วก็อีกหลายนโยบายสำคัญของรัฐบาลครับไม่ว่าจะการเป็นการแก้ปัญหาด้านยาเสพติดการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบครับรวมไปถึงในเรื่องของสาธารณสุขสามสิบบาท
นะคะ อยากจะมาพูด น้ำเราจะไม่แล้งแต่เราจะมีน้ำใช้
รักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวนะครับซึ่งจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นหนึ่งในสี่จังหวัดนำร่องครับแล้วก็จะได้มีการขยายไปยัง
มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีเศรษฐกิจที่ดี นะคะมีการรักษาพยาบาล ที่พี่น้องประช
จังหวัดอื่นๆนะครับเฟสที่สองในเดือนมีนาคมนี้อีกแปดจังหวัดแล้วก็ครอบคลุมทั่วประเทศภายในปีนี้ครับผม
ดวง ทั่วประเทศ ภายในปีนี้
ปรบมือส่งท่านนายกรัฐมนตรีของเราอีกครั้ง
นอกจากนั้นครับ ยังพูดถึงการเชื่อมโยงการคมนาคมครับ
ค่ะ
ในส่วนของทั้งทางบกแล้วก็ทางอากาศจังหวัดร้อยเอ็ดมีสนามบินด้วย
ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงยิ่งนะคะ ที่ท่านได้
ใช่ครับ
การเชื่อมโยงการคมนาคมทั้งทางบกทางอากาศเพื่อเพิ่มโอกาสทางการค้าการลงทุนของจังหวัดร้อยเอ็ดและพื้นที่ใกล้เคียงด้วยครับเป็นสิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญแล้วก็มีการพูดถึงในวันนี้ครับ
มาเยี่ยมให้กำลังใจพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดของเราค่ะ ขอให้ท่าน เศรษฐาทวีสินนะคะท่านนายกรัฐมนตรีนะคะพร้อมด้วยคณะทุกท่านนะคะ ได้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะคะแล้ว
ครับ นี่จะ
สำหรับการถ่ายทอดสดในวันนี้ครับผม
กลับมาเยี่ยมพี่น้องชาว
บำบัดนะครับเป็นบ่อบำบัดน้ำเสียตามธรรมชาตินะครับงั้นครับผมขอนำเรียนท่านนายก รัฐมนตรีนะครับว่าการแก้ปัญหาในด้านนี้นะครับผม ขอสนับสนุนงบประมาณจาก ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็มีทั้งหมดห้าโครงการนะครับหนึ่งก็คือโครงการขุดลอก ลำห้วยนะครับหนองสิมนะครับสองขุดลอกลำห้วยโคนทองใหญ่สามขุดลอกลำห้วยนาเหนือและสี่ขุดลอก ลำห้วยบึงแหลมพยอมแล้วก็ ที่ห้านะครับขุดลอกไม่ใช่ครับ บ่อบำบัดน้ำเสียนะครับธรรมชาติตรงนี้นะครับทั้งหมดห้าโครงการนะครับ รวมทั้งสิ้นสองร้อยสี่สิบล้านบาทนะครับผม ยังไงผมก็ขอให้ท่านนายกรัฐมนตรีได้โปรดพิจารณาเห็นความสำคัญของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับ
พี่ตุ๋มมีอะไรเสริมไหม ก็ผมผมผมคิดว่าอันนี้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 เดี๋ยวจะให้กรมทรัพยากรน้ำไปสำรวจ แล้วก็ดูความจำเป็นอะไรเร่งด่วน
ครับผม
นะเพราะว่าทำจะมีมาดู อะไรทำอะไรก่อนทำหลังนะฮะ ตอนนี้ ไม่บอกเลย
ได้บ่ได้บ่
เอาไวเลสไปคืนพี่ที่เต็นท์นะ
ครับผม
เราต้องมีจังหวะ
ครับผมซึ่งในขณะนี้ครับหลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้รับฟังสภาพปัญหาของบริเวณแหลมพยอมหรือว่าบึงโพนทองแห่งนี้แล้วนะครับก็จะได้เดินทางออกมาดูพื้นที่นะครับรวมไปถึงการพบปะพี่น้องประชาชนที่มารอต้อนรับที่
ครับคุณครับคุณ
บริเวณแหลมพยอมแห่งนี้ครับ
ตรงไหน
ตอนนี้ตอนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็กำลังดูพื้นที่อยู่ครับเพื่อที่จะตรวจสอบปัญหา
ครับผมด้านนู้น ทั้งหมดเลยครับ
ว่ามีสภาพสภาพพื้นที่เป็นอย่างไรบ้างครับณตอนนี้ครับ
ขึ้นเสียงทั้งหมดเลยครับ
แล้วก็ พนังป้องกันน้ำท่วมครับ แล้วก็มี เครื่องบำบัด
ความจำเป็น
สิบกว่าล้าน
เขาสู่บ่อ ล้านห้าล้านล้านห้าล้านตอนนี้มันตื้นใช่ไหม
มันตื้นครับ ช่วงไอ้ไอ้ช่วงที่
ถ้าเราขุดเอาไว้ห้าแสนนี่ก็ยังได้น้ำเพิ่มขึ้นมา
ก็ได้น้ำมาได้
เออ นะครับ
ครับได้น้ำอีกระดับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านปลัดครับเชิญครับ ท่านปลัดครับ
เอาเดี๋ยว ให้สสเลยนะ
ครับสำหรับท่านนายกรัฐมนตรีตอนนี้นะครับพร้อมด้วยท่านปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับก็ได้ดูพื้นที่นะครับจากที่ได้รับรายงานจากพื้นที่นะครับว่าสภาพปัญหาของบริเวณบึงโพนทองหรือว่าแหลมพยอมแห่งนี้ครับซึ่งเป็นแหล่งผลิตน้ำประปาแหล่งสำคัญของพื้นที่อำเภอโพนทองครับสภาพปัญหาอย่างที่ได้นำเรียนไปครับมีลักษณะตื้นเขินรวมไปถึงเป็นจุดที่รวมลำห้วยทั้งสามลำห้วยครับก็คือลำห้วยนาเหนือลำห้วยหนองสิมแล้วก็ลำห้วย โพนทองใหญ่ครับซึ่งโครงการที่เสนอให้ท่านนายกรัฐมนตรีได้รับทราบก็คือการขุดลอกลำห้วยทั้งสามสายนี้ครับรวมไปถึงการขุดลอกบึงโพนทองหรือว่าแหลมพยอมแห่งนี้ให้สามารถกักเก็บน้ำได้มากขึ้นครับแล้วก็ที่สำคัญในเรื่องของโครงการบ่อบำบัดน้ำเสียธรรมชาติก่อนไหลลงสู่แหลมพยอมครับเพราะว่าเป็นแหล่งน้ำที่ไหลผ่านมาทั้งสามสายสามลำห้วยผ่านชุมชนมาทำให้น้ำที่ลงมาในบริเวณแหลมพยอมหรือบึงโพนทองแห่งนี้ด้อยคุณภาพลงซึ่งเป็นต้นทุนในการผลิตน้ำประปานะครับอันนี้ต้องได้รับการแก้ไขมีการนำเสนอต่อท่านนายกรัฐมนตรีครับ
สุดท้ายก็เป็น ถ้ามาขุดมันก็ยังมาเหมือนเดิมมันก็จะเริ่มจากต้นตอ
เพราะว่าแก้แก้ แก้ต้นสามสาม สามสายใช่ไหม
ใช่ครับ
แก้สายออกแบบเนี่ย
อย่างที่ได้นำเรียนคุณผู้ชมไปนะครับ บริเวณบึงโพนทองหรือว่าแหลมพยอมแห่งนี้ครับมีเนื้อที่ครอบคลุมสามหมู่บ้านสองตำบลครับเนื้อที่ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบห้าไร่ครับเป็นส่วนสำคัญในการผลิตน้ำประปาครับเป็นแหล่งผลิตน้ำประปาเพื่อใช้อุปโภคบริโภคในพื้นที่อำเภอโพนทองครับซึ่งหากได้รับการแก้ไขครับประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับก็คือเป็นวงกว้างก็คือทั้งพื้นที่อำเภอโพนทองเลยนะครับซึ่งเรื่องนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีได้รับทราบแล้วนะครับแล้วก็จะนำไปสู่การแก้ไขต่อไป
จากไรครับ
พูดไป
ก็อาชีพ
ทำแล้วนะ
ครับท่านนายกรัฐมนตรีต้องมาเห็นด้วยตานะครับท่านลงมาดูพื้นที่ด้วยตาท่านเองนะครับมาสัมผัสปัญหาจากปากของพี่น้องประชาชนเองนะครับเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาที่เป็นรูปธรรมแล้วก็ที่สำคัญอย่างยั่งยืนครับ ครับผม ต้อนรับแบบชาวอีสานครับผมมีการผูกผ้าขาวม้านะครับให้กับท่านนายกรัฐมนตรีครับ
ครับ ซึ่งผ้าขาวม้านี้ก็เรียกได้ว่าเป็นเหมือนซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดร้อยเอ็ดหนึ่งอย่างนะครับ ที่มีแขกไปใครมาชาวจังหวัดร้อยเอ็ดก็มักจะนำผ้าขาวม้ามาผูก ผูกเอ